ได้ตำแจ่วกะปิได้นี่เด้อหาพวกคืน เอากระเทียมลงใส่ ละลายเติบก่อนให้มันหอมเดี๋ยวยายสิปิดพริกลงใส่ เดี๋ยวยอบกระเทียมไว้ก่อนมันสิเต้น เต้นใส่ตา ตำกระเทียมไว้ก่อนนั่นบอกว่ามันสิเต้นเต้นอีหลีจ้ะล่ะ <laughs> บอกว่าสิเต้นเต้นที่แท้จ้ะดิ ตำน้ำพริกกะปิกับต้มหน่อไม้ก่อน อืม อ๋อแหลกแล้วซอสเต้นแล้ว ยายจะปิดพริกหน่อยใส่วะดิ อุ้ยเป็นตาแดงเป็นตาเผ็ดแต่ว่าเอาหน่วยเขียวใส่น้ำกันหน่วยแดง ตำพริกกะปิ ตำพริกเคย คนใต้เขาเอื่นว่าเคย คนอีสานเอื่นว่ากะปิ ตำกับพริกเคยเจ้านี่ตำพริกเคยตำพริกกะปิ กับหน่อไม้ต้ม หน่วยเขียวน้ำหน่วยแดงน้ำ เออ สิจะเผ็ดแท้นอนี่เนาะ ขอหน่วยเขียวอีกก่อน หาบ่อิ่ม มันหน่วยพริกหน่อย หน่อยเขา พอ ยายสิตำเด้อเด้อ ตำพริกแหลกก็ค่อยใส่กะปิลง เครื่องปรุงใส่ยายสิ ตำค่อยๆก็ มันจะเด่นออก พริกมันอยากเหี่ยวเหรอ ทำให้มันแหลกๆก่อนก็สิเอาเคยใส่ <coughs> พริกมันแหลกอยู่เป็นหน่วยอยู่ เอ้ย จะพุ่งใส่ตาคุณดีเลย มันจะพุ่งใส่ตาคุณดีจำแหลกๆกันเด้อบอกพริกมันอยาก ตำยากมันเหี่ยว ตำบ่แหลกก็บ่มีบักแข้งมีบักแข้งใส่ย่างแซ่บด้วยนี่ แข้งบ่มี จะกระเทียม พริกน้อยตัวก็เคยใส่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนแหลกจักหน่อยก่อนเลย ก็สิตำกะปิใส่ เพื่อให้ตำยากนี่จังเนาะมันอันพริกเหี่ยว ใส่ขนาดใส่ตู้เย็นไว้ด้วยนี่ แล้วยายลูกมีดตะปาดบักนาวใส่ เอาเคยใส่ก่อน ใส่เคย เคย อุ้ยแดงดีแต่ว่าเคยไหม เคยใส่ เคยใส่ลงไป พอ เออเอาอีกนิดก่อน ทั้งวันมันสิกินเคย กินกะปิ เหงื่อใส่กันกัน เหงื่อใส่กันก่อนเด้อ ขอผงชูรสลงเลยนี่ พอ ขอน้ำตาลลง น้ำตาลเอาหวานหวานสักหน่อย หวานเผ็ดเผ็ดตำแก้วกะปิอ่ะ เผ็ดเผ็ดหวานหวานตัว <laughs> เอามะนาวลงก่อน อืมมะนาวเป็นจะมีน้ำดีแท้ พี่น้องมึง มะนาวมันจะมีน้ำจวบจวบแท้ เดี๋ยว มะนาวลงกัน อันไหนออกกันเด้อ อันไหนออกก่อน บีบลงมันนี่ นี่เป็นแต่สุ่มดีใช่ปะ บาดอีกก่อน หวานหวานสมสมเปรี้ยว เผ็ดเผ็ดสักหน่อย มันก็แซ่บ ตำแก้วกับเปีย ยายขอน้ำอุ่น ยอจักหน่อยก็เด้อนี่น้ำต้มไว้แล้วสุกเรียบร้อย มันเข้ากันหมด ขออีกนิดนึง ขออีกนิด น้ำต้มไว้เรียบร้อยเด้สุกเรียบร้อยแล้ว ในบักนาว เดี๋ยวชิมมันก่อน อืมมันบ่หวาน ส้มพอแล้วเผ็ดก็พอแล้ว มันบ่หวาน น้ำตาลใส่เออ เอาแล้วมันหวานแล้ว อุ้ย หาถ้วยมาตักไว้กัน ยายจะตักไว้ก็เด้อบัดนี้เด้อ มาเด้อมากินกับกับตำแก้วพริกกะปิก็อย่าง เฮ้ยเป็นจะแซ่บแต่ว่า ต้มน้ำ